รายการหลักสูตรสอนภาษา วิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกวันอังคาร เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเราก็จะมาพบกันในรายการสอนภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่าม.ต้นนะครับก็จะพาไปเรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับน้องๆหนูๆในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นว่าทุกวันนี้ศัพท์ต่างๆเนี่ยมีการอัปเดตไปอะไรอย่างไรบ้าง การที่เราจะใช้การสื่อสารในภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง และนำความรู้ที่ได้จากรายการโดยอาจารย์เดียวที่มาให้ข้อมูลการใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างถูกต้องกับทางรายการในวันนี้ ก็สามารถนำไปใช้สำหรับการเรียนของเราหรือว่าใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน เมื่อเราต้องมีการติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือว่ามีการดูหนัง หรือว่าฟังเพลง หรือว่ามีการสนทนาต่างๆ หรือว่ามีการพบเห็นคำศัพท์นะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกันบ้างแหละว่า อืม มันคืออะไร แต่ถ้าได้ฟังจากรายการไปในวันนี้ แล้วพบว่า อืม เนี่ยแหละฉันฟังมาจากรายการสอนภาษาอังกฤษจากทางสถานีวิทยุศึกษานะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับ ที่ได้ฟังแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงอีกด้วย วันนี้ครับ ในรายการสอนภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.ต้น กับอาจารย์เดียว หรืออาจารย์วณิชกิจเจริญโดยสำหรับบทเรียนในวันนี้ครับ ชื่อว่า I will you will ซึ่งทางอาจารย์เดียวจะนำพาเราไปรู้จักกับการใช้คำศัพท์ในอนาคตที่ว่า เอ๊ะ ฉันจะพูดว่าฉันจะอย่างนู้น ฉันจะไปทำอะไรอย่างนี้ ควรจะต้องใช้อย่างไรสำหรับการใช้ will ไปติดตามรับฟังจากทางอาจารย์เดียวได้เลยครับ
สวัสดีครับผู้เรียนทุกคนวันนี้อยู่กับอาจารย์เดียวในวิชาภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หัวข้อของวันนี้นะครับก็คือ I will you will อีกรอบนะครับ I will you will สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนโครงสร้างที่เป็นอนาคตที่เป็น the future simple วันนี้นะครับจะสอนการใช้ will ที่แปลว่าจะนะครับสอนใช้ will ที่แปลว่าจะเพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นอนาคต ผู้เรียนจำง่ายๆนะครับ ต่อไปนี้ถ้าอยากพูดถึงอนาคต เป็นภาษาอังกฤษก็แค่ใช้ will W I L L will เพราะว่า will แปลว่าจะ ฉันจะทำอย่างนั้น ฉันจะทำอย่างนี้ มาดู ประโยคตัวอย่างกันดีกว่า เช่น We will meet at seven p m We will meet at seven p m พวกเราจะมาเจอกันตอนหนึ่งทุ่ม เห็นไหมครับ เหตุการณ์นี้เป็นอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้น ถ้าอยากจะทำเป็นปฏิเสธ ก็แค่ใส่ not หลัง will เข้าไป We will not meet at seven p m We will not meet at seven p m พวกเราจะไม่ได้มาเจอกันตอนเจ็ดโมงนะ พวกเราจะไม่ได้มาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มนะ อาจจะมาเจอกันตอนสองทุ่ม We will meet at eight p m อะไรแบบนี้ ถ้าอยากจะทำเป็นคำถามก็ให้ขึ้นต้นประโยคด้วย will เช่น Will we meet at seven p m Will we meet at seven p m พวกเราจะมาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มใช่ไหม ตัวอย่างอื่นๆนะครับ ถ้าอยากจะพูดกับฝรั่งว่า ฉันจะไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้ มีคำว่าจะด้วย อย่าได้ยินคำว่า will จะพูดยังไง ก็ให้พูดไปว่า I will go to school tomorrow. I will go to school tomorrow. อยากจะบอกว่าฉันจะไม่ไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้ ทำเป็นปฏิเสธก็แค่ใส่ not หลัง will. I will not go to school tomorrow. I will not go to school tomorrow ไม่ยากเลย หรือจริงๆ will กับ not เนี่ยพอเอามาชนกัน เราสามารถพูดเป็น won't ได้ W O N apostrophe T won't won't. I won't go to school tomorrow. I won't go to school tomorrow. จะจะถามฝรั่งว่า คุณจะไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้ไหม คุณจะไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้ไหม พอเป็นประโยคคำถาม ก็แค่เอา will ขึ้นต้นประโยค ก็ให้พูดว่า Will you go to school tomorrow? Will you go to school tomorrow? ถ้าเขาบอกว่าเขาจะไปเขาก็จะพูดว่า Yes, I will. ถ้าเขาบอกว่าเขาจะไม่ไปก็ No, I will not หรือเอา will กับ not มาชนกันเป็น won't ได้ใช่ไหม No, I won't. No, I won't. อยากจะพูดกับฝรั่งว่าฉันจะเล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ ฉันจะเล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรดีครับ I will play football tomorrow. I will play football tomorrow. เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ขอแค่มี will มันก็จะกลายเป็นอนาคตละ อยากจะทำเป็นปฏิเสธ อยากจะพูดว่าฉันจะไม่เล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ ฉันจะไม่เล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ ก็แค่ใส่ not หลัง will. I will not play football tomorrow. Again, I will not play football tomorrow. หรือผู้เรียนอาจจะเอา will กับ not มาชนกัน มารวบกลายเป็น won't ก็ได้ I won't play football tomorrow. I won't play football tomorrow. ลืมยังครับ won't สะกดยังไง W O N apostrophe T W O N apostrophe T won't won't I won't play football tomorrow. อยากได้ประโยคคำถาม เดี๋ยวถามว่า เออ คุณจะเล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ไหมอ่ะ คุณจะเล่นฟุตบอลวันพรุ่งนี้ไหมอ่ะ พอเป็นคำถามก็แค่ขึ้นต้นประโยคด้วย will ก็พูดไปว่า Will you play football tomorrow? Will you play football tomorrow? ง่ายไหมครับ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะเล่นเขาก็ yes I will. Yes I will. ถ้าเขาบอกว่าเขาจะไม่เล่นล่ะ No I will not หรือเอา will กับ not มาเชื่อมกันมาชนกันเป็น won't. No I won't แบบนี้ก็ได้ คราวนี้ต้องระวังนะครับ ถ้ามันเป็นอนาคตที่เป็นการวางแผนล่วงหน้า แบบนี้เขาจะนิยมใช้ is am are going to มากกว่า is หรือ am หรือ are going to มากกว่า will เช่น ฉันเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะเล่นฟุตบอลวันเสาร์นี้ ฉันวางแผนไว้แล้วแล้วแหละว่าจะเล่นฟุตบอลวันเสาร์นี้ ก็ให้พูดว่า I'm going to play football this Saturday. I'm going to play football this Saturday. มันก็จะเป็นการวางแผน ฉันวางแผนว่าจะเจอจอห์นวันพรุ่งนี้นะ ฉันวางแผนว่าจะเจอจอห์นวันพรุ่งนี้ ก็ให้พูดว่า I'm going to meet John tomorrow. I'm going to meet John tomorrow. สุดท้ายแล้วนะครับ ในสถานการณ์จริง เราจะใช้ will หรือ is am are going to ได้หมดแหละ สุดท้ายฝรั่งเขาก็เข้าใจเราอยู่ดี เขาก็รู้อยู่ดีว่าเรากำลังพูดถึงอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดมากว่าเอ๊ะจะต้องเป็น will หรือจะต้องเป็น is am are going to เพราะในแง่ของการสื่อสารมันได้หมดนะครับ สิ่งต่อไปที่อยากจะสอนก็คือคำที่สื่อถึงอนาคต เมื่อกี้เราได้ยิน tomorrow เราได้ยิน this Saturday ใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่นี้ มันมีมากกว่านี้อีกนะครับ tomorrow อ่าแน่นอน มันแปลว่าวันพรุ่งนี้ ได้ยินคำนี้ มันคืออนาคต ก็จะต้องใช้ will มีคำไหนอีกที่สื่อถึงอนาคต พวก next ต่างๆอ่ะ next มันแปลว่าถัดไปใช่ไหม เช่น next week next week สัปดาห์ถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง next week หรือสัปดาห์ต่อไปเนี่ย เราต้องใช้รูปอนาคตใช้ will. I will go to the supermarket next week. I will go to the supermarket next week. ฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตสัปดาห์หน้า มี next อะไรอีกบ้างที่ผู้เรียนนึกออก เมื่อกี้ next week ต่อไป next month next month เดือนถัดไป เดือนถัดไปได้ยิน next month หรือเดือนถัดไป นึกถึงอนาคตนึกถึง will ถูกไหมครับ มีใครจะทำอะไรเดือนถัดไปบ้าง มีใครจะทำอะไรเดือนถัดไปบ้าง I will start exercising next month. I will start exercising next month. ฉันจะเริ่มออกกำลังกายเดือนถัดไป เดือนนี้ยังไม่ได้ออกไง จะเริ่มออกเดือนถัดไป I will start exercising next month. น่าจะมี next อะไรอีก Next week ไปแล้ว next month ไปแล้ว ต่อไป next อะไรดีครับ Next year Next year ปีหน้าปีถัดไป มีใครจะทำอะไรปีหน้าปีถัดไปบ้าง มีใครจะทำอะไรปีหน้าปีถัดไปบ้าง I will move to เชียงใหม่ next year. I will move to เชียงใหม่ next year. ฉันจะย้ายไปเชียงใหม่ปีหน้า เห็นไหมครับ Next year อนาคต ก็ก็ให้พูด will ไว้ก่อน I will will อะไรก็ว่าไป I will move to เชียงใหม่ next year ฉันจะย้ายนะไปเชียงใหม่ปีหน้า จริงๆ สามารถใช้วันแล้วก็ตามด้วย next ก็ได้ เช่น next Monday วันจันทร์หน้า next Tuesday วันอังคารหน้า next Wednesday วันพุธหน้า มีใครจะทำอะไรวันพุธหน้าไหมครับ I will meet David next Wednesday. I will meet David next Wednesday. ฉันจะไปเจอเดวิดวันพุธหน้าเป็นต้น
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้เรียนและคุณผู้ฟังพอจะจับจุดได้หรือไม่ว่าการที่จะใช้คำที่ระบุถึงอนาคตเนี่ยจะต้องใช้อย่างไร I will dot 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 next week I will dot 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 next month เป็นต้นนะครับ ทีนี้อย่ารอช้าไปลองทำแบบฝึกจากอาจารย์เดียวกันเลยดีกว่าว่าที่เพิ่งรับฟังการสอนไปเมื่อสักครู่นั้น เราจะทำแบบฝึกกันได้สักกี่ข้อกัน ไปลองดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งพร้อมไหมครับ number one อันนี้เลือกคำตอบที่ถูกนะครับ She จุดจุดจุด visit her aunt next weekend. She จุดจุดจุด visit her aunt next weekend. โอ้โห เห็น next weekend ขีดเส้นใต้หนาๆเลย เจอ next weekend เหตุการณ์นี้เป็นอนาคต เพราะว่า next weekend เนี่ยมันแปลว่าวันเสาร์อาทิตย์ถัดไป weekend วันเสาร์อาทิตย์ next ถัดไปใช่ไหมครับ เหตุการณ์ยังมาไม่ถึงเหตุการณ์เป็นอนาคต นึกถึงอะไรครับ นึกถึง will คำตอบคือข้อไหน คำตอบก็จะต้องเป็นข้อ B พูดเต็มๆ She will visit her aunt next weekend. She will visit her aunt next weekend. ผู้หญิงคนนั้นจะไปเยี่ยมจะไปเจอป้าของเขาวันเสาร์อาทิตย์หน้า เห็นไหมครับเหตุการณ์ยังมาไม่ถึงใช้ will แต่ถ้าจะให้เป็นการวางแผนเราก็ใช้ is am are going to ไป She is going to visit her aunt next weekend.
มาดูข้อ สอง กันดีกว่านะครับ ข้อ สอง They จุดจุดจุด not come to the meeting tomorrow. They จุดจุดจุด not come to the meeting tomorrow. โอ้โห เห็น tomorrow ขีดเส้นใต้หนาหนาวงกลมหนาหนา tomorrow แปลว่าวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้สื่อถึงเหตุการณ์ที่เป็นอนาคต นึกถึงอะไรครับ ผู้เรียนนึกถึง will ข้อไหนมี will บ้าง ข้อ A will ข้อ B do ข้อ C will not ข้อ D did ตัด สอง ข้อที่ผิดแน่ๆทิ้งกันไปก่อน ตัดข้อ B กับข้อ D ทิ้งไปก่อน เหลือข้อ A will กับข้อ C will not คำตอบต้องเป็นข้อไหนครับ คำตอบก็ต้องเป็นข้อ A will ทำไมตอบข้อ C will not ไม่ได้ล่ะ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยมันมี not อยู่แล้ว ถ้าเราตอบ will not มันจะก็จะกลายเป็น not สองครั้ง เยอะไปหน่อย เราไม่สามารถพูดว่า they will not not come to the meeting tomorrow มันพูดไม่ได้ คำตอบคือข้อ A นะครับ They will not come to the meeting tomorrow ก็จะแปลว่าพวกเขาจะไม่มาประชุมวันพรุ่งนี้ พวกเขาจะไม่มาประชุมวันพรุ่งนี้ อย่างที่สอนไป ไอ้ will กับ not เนี่ย เราสามารถเอามารวบแล้วให้กลายเป็น won't ได้ สะกด won't W O N apostrophe T won't. They won't come to the meeting tomorrow พูดแบบนี้ก็ได้ครับ ไปดูข้อ สาม กันดีกว่า number three จะตอบข้อไหนดี จุดจุดจุด He play football with us. จุดจุดจุด He play football with us. ตัวเลือกก็จะมี do มี does มี will แล้วก็มี did เอาจริงๆ ข้อนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงอนาคตก็ต้องเป็น will. Will he play football with us? Will he play football with us? แต่ถ้าไม่ได้พูดถึงอนาคต ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นปกติตอบ does ได้ หรือพูดถึงอดีตตอบ did ได้ แต่ถ้าพูดถึงอนาคตก็ต้องเป็น will will แต่เพื่อความชัดเจนเนี่ยใส่คำที่สื่อถึงเป็นอนาคตเข้าไป เช่น Will he play football with us tomorrow? Will he play football with us next Saturday? เนี่ยใส่คำที่เป็นอนาคตเข้าไป เช่น tomorrow พรุ่งนี้ หรือ next Saturday วันเสาร์หน้า มันก็จะยิ่งชัดขึ้น มาดูข้อ สี่ พร้อมกัน number four โจทย์บอกว่า I think it จุดจุดจุด rain in the evening. I think it จุดจุดจุด rain in the evening. อยากได้เหตุการณ์ที่เป็นอนาคต จะต้องตอบข้อไหนครับ อะไรก็ตามที่เป็นอนาคตก็นึกถึง will ไว้ก่อน ซึ่งในตัวเลือกเนี่ยมันก็มีแค่ตัวเลือกเดียวที่มี will ก็คือตัวเลือก A ตอบข้อ A ไป will ที่เหลือผิดครับ is ไม่ได้ did ไม่ได้ does ไม่ได้ก็ต้องเป็น will ถึงจะเป็นอนาคต I think it will rain in the evening ลองพูดพร้อมกัน I think it will rain in the evening ฉันคิดว่าฝนจะตกตอนเย็น การที่พูดแบบนี้แสดงว่าตอนหน้าตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่ตอนเย็นมันอาจจะเป็นตอนเช้าตอนหรือตอนบ่าย ยังไม่ถึงตอนเย็น ก็พูดไปว่า I think it will rain in the evening มาดูข้อ ห้า กันดีกว่านะครับ ข้อ ห้า โจทย์ถามว่า we จุดจุดจุด take an English test next week. We จุดจุดจุด take an English test next week. โอ้โห ขีดเส้นใต้ next week หนาๆเลย Next week สัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปยังไงก็เป็นอนาคตใช่ไหมครับ ยังไงก็เป็นอนาคตนึกถึงอะไร ก็ต้องนึกถึง will แล้วก็ดูตัวเลือกเลย ตัวเลือก A are ตัวเลือก B will ตัวเลือก C do และตัวเลือก D have ชัดเจนครับ ต้องตอบข้อ B will ตอบข้ออื่นไม่ได้ เพราะข้ออื่นมันไม่ใช่อนาคตไง ลองพูดเต็มๆพร้อมกันไหมครับ We will take an English test next week. อีกรอบ We will take an English test next week. พวกเราจะสอบภาษาอังกฤษสัปดาห์หน้า พวกเราจะสอบภาษาอังกฤษสัปดาห์หน้า สังเกตไหมครับ เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นก็ต้องใช้ will ไป
I will you will
อืม
ทีนี้ครับที่ต้องเลือกอีกแล้ว นักเรียนก็อาจจะลำบากใจกันบ้างนะครับ <laughs> มีข้อสังเกตอะไรหรือเปล่าครับว่าประโยครูปแบบใดที่เรามักจะใช้ will เนี่ยเข้ามา แล้วเราจะรู้ได้เลย อย่างอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าเป็นรูปแบบของอนาคตนะครับแต่ทีเนี้ยเราอาจจะรู้ได้อย่างไรว่าคำคำนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่จะสังเกตได้ว่าเป็นอนาคต
อืม ใช่ นะครับ ก็เราต้องรู้คำที่บ่งบอกถึงอนาคตก่อน
ครับ
เช่น วันอาทิตย์หน้า
อืม
next Sunday
ครับ
next Sunday วันอาทิตย์หน้าคือมันยังมาไม่ถึง
อืม อืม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 
มันเป็นอนาคต นั่นแปลว่าในประโยคของเราอ่ะ มันจะต้องมี will
อืม
ถูกไหมครับเช่น
ครับ
อยากจะพูดว่า ฉัน
อืม
กินสักอย่างวันอาทิตย์หน้ามันไม่ได้
ครับ
ต้องบอกว่าฉันจะ
อา อ๋อต้องจะด้วย
ฉันจะ
นะ
ฉันจะกินสักอย่างวันอาทิตย์หน้าจริงๆมันก็คงเหมือนภาษาไทย
อืม
ภาษาไทยเรายังพูดคำว่าจะเลยใช่ไหมครับ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็นึกถึง will
ครับ
I will eat a hamburger
อื ม
next Sunday ฉันจะกินแฮมเบอร์เกอร์นะวันอาทิตย์หน้า
อาครับ
ภาษาไทยมีจะ ภาษาอังกฤษก็มี
อา อาต้องมีด้วย
will แค่นั้นเลยครับผม
อืม ครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับยังไงก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการสอนภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.ต้นก็ขอฝากช่องทางการติดตามรับฟังรายการกันไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับรายการสอนภาษาอังกฤษระดับม.ต้นของสถานีวิทยุศึกษาคุณผู้ฟังก็สามารถหมุนมาฟังกันได้เป็นประจำทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีที่นี่สถานีวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต รับฟังย้อนหลังที่นี่ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะไปติดตามได้ที่ YouTube ของสถานีวิทยุศึกษาก็มีเช่นเดียวกันครับ หรือที่แอปพลิเคชันของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ซี อี ที Media Apps ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรายการที่มีอัปโหลดไว้ที่นี่ได้เช่นกันนะครับ พร้อมกันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมและอาจารย์เดียวก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ